เอ่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมตอบคำถามที่บอกว่า ลูกชายวัยเก้าขวบเนี่ยไปดูคลิป วิดีโอโป๊ใช่ไหม เราจะคุยกับลูกยังไงดี ก็เลยได้พูดคุยกันว่า คุยเรื่องราวกับ เรื่องราว เอ่อ จะสอนลูกเรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ยยังไงนะ ผมก็บอกว่า เรื่องเพศเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องหนังโป๊หรือว่าเพศสัมพันธ์นะ มันมีหลายอย่าง การทำความสะอาดอวัยวะ ความสัมพันธ์ การเลือกคู่เดท การ เลือกคู่แต่งงาน เอ่อ การให้เกียรติกันและกัน ความหลากหลายทางเพศ พวกนี้เราคุยกับลูกได้ทั้งหมดเลย เราอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ยากอะไรเงี้ย คือถ้าพ่อแม่มองแบบนั้นเมื่อไหร่ ลูกเขาก็จะรู้สึกเกรงนะ เวลาที่เขาจะ คุยกับเราเรื่องนี้ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เออ เหมือน เหมือนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี อันนี้ก็จะทำให้ ทำให้ลูกเขายิ่ง รู้สึก หนึ่งก็คือเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันยิ่ง ลี้ลับ มันยิ่งน่าค้นหาเว้ย ทำไมพ่อแม่ถึงกระมิดกระเมี้ยนเรื่องนี้วะ มันเป็นยังไงกันแน่ สุดท้ายเขาไปเรียนจากใคร เขาก็ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันใช่ไหม ไปคุยกับเพื่อน ไปคุยกับโตขึ้นหน่อย อายุ สิบสาม สิบสี่ เดี๋ยวนี้เด็กเขาเข้าสู่วัยรุ่นเร็วนะ ไปคุยกับแฟน ไปทดลองดู เธอเปิดให้ฉันดู ฉันเปิดให้เธอแลกกันดู อย่างเงี้ย นึกออกไหม เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย มีความ กระมิดกระเมียน รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คุยกับลูกลำบาก เขาก็ไปหาความรู้ทางอื่น เพราะฉะนั้น สำหรับความรู้ทางเพศเนี่ยนะ คือผมบอกเลยก็คือ ขอให้พ่อแม่เนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ต้องสอน ลูกตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่เขาอายุ ศูนย์ถึงสอง ปี แล้วก็เข้ามาสู่ประถม เข้ามาสู่วัยรุ่นเนี่ย แต่ละช่วงวัยเนี่ยมันมี วิธีสอนที่แตกต่างกันไปนะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ไป โหลดหนังสือนะครับ เรื่องเทคนิค คุยกับลูกเรื่องเพศ เอ่อ ฉบับเข้าใจลูกนะ ของสสส ซึ่งอันนี้โหลดฟรี แล้วก็เขาจะมีหนังสือเป็นหน้าเลย สี่สิบแปด สี่สิบแปด หน้า นะฮะ เป็นหลวมๆนะ สี่สิบแปด หน้าหลวมๆ ก็คือหมายความว่า มันไม่ได้อ่านยากอะไร แล้วก็มันสามารถอ่าน สามารถอ่านได้ภายในวันเดียวจบ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองไปโหลด โหลดดู ก็ไม่ ไม่แน่ใจนะว่าใครไปโหลดมาอ่านแล้วหรือยังเนี่ย คราวนี้ พอผมโพสต์เรื่อง เรื่องนี้แหละ โพสต์เรื่องนี้แหละ ให้ความรู้ไปหน่อยหนึ่ง ก็มีคุณแม่มาถามว่า เนี่ย ผมอ่านคำถามนะ ลูกวัยใกล้เจ็ดขวบ เอ่อ แม่สอนเรื่องการเกิดผ่านหนังสือต่างๆแล้ว แต่ลูกมีคำถามเพิ่มเติมว่า อสุจิของคุณพ่อเข้าไปในตัวคุณแม่ได้อย่างไร ซึ่งคุณแม่ไม่แน่ใจว่าควรอธิบายมากน้อยแค่ไหนนะ คราวนี้ ถ้าเขาถามว่าอสุจิเนี่ยแปลว่าคำว่าอสุจิเนี่ยมันเป็นคำที่ปกติสำหรับเขาละซึ่งผมก็เดาว่ามันได้มาจากหนังสือต่างๆที่คุณแม่บอกเนี่ยใช่ไหมมันต้องมีคำคำนี้ซึ่ง ผมก็เชื่อว่ามันคงมีคำว่าอวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิงช่องคลอดหรือองคชาตหรืออะไรก็ตามแต่นะซึ่งอันนี้มันเป็นศัพท์ ทางการของ เอ่อความรู้เรื่องเพศใช่ไหมก็คุยกันแบบวิทยาศาสตร์ก็ได้ เวลาผมตอบคำถามเรื่องเด็กเนี่ย ผมจะ มี มี จุดยึดอยู่ ก็คือมีทฤษฎีที่ผม อ่านอยู่ก็คือของอีริกสันนะอีริกสันเนี่ยคืออาจารย์ประเสริฐเนี่ยจะพูดนะฮะอาจารย์ประเสริฐจะพูดก็ขั้นบันไดพีระมิดของท่านนะ เด็กแต่ละช่วงวัยเขามีพัฒนาการที่มันต้องไปตามขั้นตอนนะ แล้วก็มีของ พี เอ เจ ก็คือเรื่องของ การรับรู้นะ cognitive นะ แล้วก็ของเรื่องของศีลธรรมของโคเบิร์กอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สุดแล้วผมก็จะ มีความรู้เรื่องของ ซาเทียนะฮะเวอร์จิเนียซาเทียผมอ่านหนังสือของซาเทียอยู่บ้างแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยมันจะเอามาผสมกันคราวนี้ การสื่อสาร ในบ้านในครอบครัวเนี่ย มันต้องเป็นการสื่อสารที่เปิดกว้างเป็นการสื่อสารที่สามารถบอก สิ่งที่อยู่ในใจเราได้ จริงใจและตรงไปตรงมา อันนี้จะทำให้เกิดความไว้วางใจของ คนในครอบครัวได้ดีนะครับอันนี้คือของซาเทีย อันนี้ทำความเข้าใจเด็กเจ็ด เจ็ดขวบเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนของ ของอีริกสันก็คืออยู่ในช่วง อยู่ในช่วงที่เรียกว่า industry นะ industry versus inferiority ธรรมชาติของเด็กในช่วงนี้ก็คือเขามีความขยันหมั่นเพียร มีความอยากรู้อยากเห็น ต้องการคำตอบ เพื่อที่จะเข้าใจความเป็นไปของสิ่งที่เขารับรู้สิ่งที่โลกใบนี้บอก แต่ ความคิดของเขาเนี่ย มันยังอยู่ในช่วง Concrete Operation State ของ พี เอ เจ ก็คือเป็นช่วงที่ คิดเป็นเหตุเป็นผลได้ แต่ มองสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นรูปธรรม นะมองสิ่งต่างๆเป็นรูปธรรมจับต้องได้ เพราะฉะนั้น เขาต้องการคำอธิบายที่มันค่อนข้างตรงไปตรงมาสิ่งที่มันเป็นนามธรรมเนี่ยเขายังไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจเด็กในช่วง เจ็ดแปด ขวบเนี่ยเราก็เลย เอามาดูกันว่าเวลาที่เราจะเล่าให้เขาฟังว่า อสุจิ ของ พ่อนะมันเข้าไปอยู่ในตัวแม่ได้ยังไงเนี่ย เรารู้แล้วใช่ไหมเด็กเจ็ดขวบอยากรู้อยากเห็น มันต้องการสำรวจ แล้วก็ต้องการคำอธิบายที่มันเป็นรูปธรรม แล้วก็ซาเทียก็บอกว่าการสื่อสารในครอบครัวมันต้องมีความตรงไปตรงมาจริงใจให้กัน ระหว่างพ่อแม่ลูกมันถึงจะเกิดความไว้วางใจ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยก็พ่อแม่เนี่ยจัดการเรื่องความกระมิดกระเมียนของตัวเองก่อนนะเรื่องเพศมันเป็นเรื่องปกติที่เราสามารถสอนลูกได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกระมิดกระเมียนมันมากนะ คุณสามารถสอนเขาได้ในเวลาที่มันเหมาะสม ซึ่งไลฟ์ครั้งที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าลูกอยากเรียนรู้จากเรามากที่สุดนะเขาไม่ได้อยากเรียนรู้จากเพื่อน เขาไม่ได้อยากเรียนรู้จากแฟน คนที่เขาอยากเรียนรู้มากที่สุดคือพ่อแม่ แต่กลายเป็นพ่อแม่เองที่ไปปิดกั้นเขา ก็คือเฮ้ยยังไม่ถึงวัย ยังจะรีบรู้ไปทำไม มันไม่ใช่เรื่องของเด็ก ปัดสีไม่ได้ ลูกจะพูดคำว่าองคชาตเนี่ยไม่ได้ ไปไปไปจำมาจากไหนอย่างเงี้ยนะ คือมันกลายเป็นเรื่องผิดบาปของของเด็กไป ซึ่งพอเจ็ดขวบพ่อแม่ปิดกั้นแบบเนี้ย ผ่านไปอีก สี่ห้า ปีเนี่ย เขาอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ย มันกลายเป็นว่าเข้าสู่วัยรุ่นโดยที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดใจคุยเรื่องนี้กับพ่อแม่ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่พวกคุณต้องทำเลยนะ ผมแนะนำก็คือว่า กำจัดความกระมิดกระเมียนในใจคุณก่อน ให้คุณเชื่อก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คุยได้ตามวัยตามความเหมาะสมนะ ผมปูทางมาเพื่อที่จะตอบคำถามของสมาชิกท่านนี้นะ ว่าอสุจิมันเข้าไปอยู่ในตัวแม่ได้ยังไงเนี่ยเออคุณจะบอกลูกยังไงเนี่ยคำแนะนำก็คือว่าหลังจากเรารู้แล้วนะ เด็กเขาอยากฟังตรงไปตรงมาเขารู้ เขารับรู้เป็นรูปธรรมเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปพูดนะว่าอะไรนะ นกกระสาคาบเด็กมาแล้วทำให้เขาเกิดมาเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แล้ว นึกออกไหมฮะ เด็กมันเจ็ดขวบแล้ว อันดับแรกก็คือตอบอย่างตรงไปตรงมาครับ ใช้ภาษาที่เหมาะสมกับเขา เขาสามารถถามคุณว่าอสุจิได้ก็แปลว่าเขามีความรู้ในเรื่องนี้พอสมควรละ แสดงว่าคุณได้ปูทางเขาแล้วล่ะ ว่าเออมันมีอวัยวะเพศชายนะ มีอวัยวะเพศหญิง คุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ คุณอยากสมมุติว่าบ้านคุณเรียกอวัยวะเพศชายว่าจูอะไรเงี้ย คุณก็บอกเขาว่าเออเนี่ย เอ่อเวลาที่พ่อแม่รักกัน มาอยู่ด้วยกัน รักกัน อยากมีลูกด้วยกันเนี่ย อวัยวะเพศชายของพ่อเนี่ย หรือจูเนี่ยนะ ก็จะเข้าไปในช่องคลอดของแม่ <laughs> เข้าไปในอวัยวะเพศของแม่ เพื่อที่จะนำอสุจิเข้าไปผสมกับไข่ของแม่ ซึ่งคุณสามารถพูดเรื่องแบบนี้ได้โดยใช้รูปภาพหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาเห็นได้ ใช่ไหมซึ่งมันมีมีอยู่อยู่แล้วคือไอ้รูปที่เป็นไข่แล้วก็มีสเปิร์มวิ่งเข้าไปผสมกันคุณก็บอกว่าเออเนี่ยอวัยวะพ่อแม่รักกันนะคุณต้องพูดงี้ก่อน ให้เขารู้สึกเชื่อมโยงว่าเอ้ยมันรักกันนะเว้ยมันถึงต้องทำมันถึงทำแบบนี้ได้ เออนะไม่ใช่อยู่ดีๆคุณไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้คือ พ่อแม่รักกัน มีความพร้อมที่อยากจะมีลูก เอออวัยวะเพศของพ่อเนี่ยเข้าไปในอวัยวะเพศของแม่แล้ว นำอสุจิของพ่อเนี่ยไปพบกับไข่ของแม่จึงเกิดมาเป็นลูก อืมคุณอธิบายเรื่องนี้ให้เป็นวิทยาศาสตร์ไปได้เลยนะสำหรับเด็ก เจ็ดแปด ขวบเนี่ยเขาเข้าใจนะเออเวลาอธิบายก็ต้องอธิบายแบบนี้ อืมนะคืออย่าไปกระมิดกระเมียนนะเออ อันดับต่อไป เชื่อมโยงให้มันมีความสัมพันธ์ เน้นว่าเป็นส่วน ว่า สิ่งนี้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์พิเศษ ระหว่างพ่อกับแม่ การมีลูกเป็นเรื่องพิเศษของคนที่รักกันแต่งงานกัน พ่อแม่อยากมีลูกเพราะรักกันมากพร้อมจะดูแลลูก เออ เนี่ยคุณสามารถเชื่อมโยงเรื่องแบบเนี้ยความรักกับความรับผิดชอบเนี่ยบอกเขาเลยว่าเออมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ที่ทำให้ อสุจิไปผสมกับไข่เออมันมีความรักนำมาก่อน ซึ่ง เขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามแต่เขาต้องรู้ว่าเอออันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพ มันมีพ่อแม่รักกัน ใครก็ตามที่รักกันอยากมีลูกถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะฮะ คราวนี้รายละเอียดเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องใส่มากเกินไปก็ได้นะไม่ต้องรู้ในรายละเอียดก็ได้ขอให้เข้าใจว่า อวัยวะเพศชายและหญิงเนี่ยทำงานร่วมกันยังไงนะแล้วก็สร้างชีวิตใหม่ได้อันนี้มันก็พอละ อันนี้ สิ้นสุดคำอธิบายของคุณประมาณนี้ตรงไปตรงมาแบบประมาณนี้นะ คุณก็ถามว่าลูกอยากถามอะไรเพิ่มไหม ถ้าเขาถามคุณก็ตอบ นะ แล้วก็ ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้การพูดขึ้นมาแบบนี้มันมีความยากลำบากอยู่บ้างเนี่ย การใช้สารคดีมันก็จะช่วยได้ครับ คืออย่างเช่น การสืบพันธุ์ของสัตว์ป่าใช่ไหมคุณก็ไปดูเออสัตว์ป่ามันก็อย่างเงี้ย มันทำอย่างนี้กัน หรือไอ้ไอ้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ภาพ ภาพของสเปิร์มกับไข่ กำลังรวมตัวกันอะไรเงี้ยเราสามารถใช้เป็นสื่อการสอนได้ อันนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ท่าทีของเราเนี่ยมันต้องปกตินะ เออ ท่าทีของเราเนี่ย ต้องปกติ ไม่แสดงอาการกระอักกระอ่วน ไม่แสดงอาการอาย ไม่ต้องกังวลนะ เด็กเขาจะได้รับรู้ว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันได้ เป็นเรื่องธรรมชาติ อีกสอง อีกสี่ห้าปีลูกเป็นวัยรุ่นลูกมาคุยกับพ่อแม่ได้ เฮ้ยสงสัยอะไรถามเลย เออ นี่อสุจิมันเข้าไปอย่างนี้แหละ พ่อแม่รักกัน เออ อวัยวะของพ่อก็เข้าไปในตัวแม่ อืม รักกัน แล้วก็นำอสุจิไปผสมกับไข่ อืม มันจะง่ายขึ้นถ้าคุณใช้สารคดีอ่ะ สารคดีพวกสัตว์พวกอะไรไปเปรียบเทียบเอาก็ได้ เขาก็จะเข้าใจ แต่ เอ่อ ผมจะบอกว่าเด็กเนี่ย ถ้าได้รับคำตอบแบบนี้ แบบตรงไปตรงมา แบบเนี้ย โดยที่ไม่ต้องกระมิดกระเมียนอะไรนะ เขามักจะไม่ถามต่อละครับ เขาจะไม่ถามมากนักหรอก เขาจะพอใจแหละ เขาจะพอใจคำตอบในแบบนี้แหละ คำตอบที่มันตรงไปตรงมา ที่มันชัดเจนในแบบเนี้ย เขาจะ เขาจะเข้าใจมันละนะ อืม ก็คงตอบไปประมาณเนี้ย หลักการก็คือตอบไปตรงๆ ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาอธิบาย เขาโตแล้ว เห็นไหม เขามีความรู้รูปธรรมแล้ว อืม แต่ว่าขอให้เชื่อมโยงนิดหน่อย เหมือนกับเป็นเชื้อไว้ก่อน รักกันนะ พ่อแม่รักกัน เออ พ่อแม่รักกันถึงทำสิ่งนี้ อืม สัตว์ป่ามันรักกัน มันต้องการมีลูก เออ แบบนั้นแหละ ขอให้เชื่อมโยงไว้นิดนึง เป็นปูพื้นไว้หน่อยนึง รายละเอียดไม่ต้องใส่มากนะ อืม รายละเอียดไม่ต้องใส่มาก ก็เอาแค่นี้ พวกคุณคงรู้อยู่แล้วล่ะ รายละเอียดจะไปใส่ทำไม ใช่ไหม อืม เอ่อ อื่นๆหรอ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือใช้นิทานหรือเรื่องแต่ง เขาเลยวัยแล้ว เขา เขาไม่ เขาไม่ใช่วัยจินตนาการแล้ว ตอนนี้เข้ามาเป็นวัยคอนกรีตแล้ว อืม ความเข้าใจนะ ความเข้าใจเรื่องของการรับรู้ เออ ของ พี เอ เจ เนี่ย เขาเป็นวัยคอนกรีตแล้ว เขา เขาไม่ เขาไม่เชื่อเรื่องนกกระสาแล้วครับ เออ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้นิทานเข้ามาหลอกล่อเขา หมายถึงว่านิทานที่มันเป็นเรื่องแต่งอะนะ แล้วก็คำพูดที่หลีกเลี่ยงการตอบคำถามตรงๆ อย่างเช่น เดี๋ยวโตแล้วค่อยรู้ หรือ เอ้ย เดี๋ยวไปถามคุณพ่อเอา เด็กเขาจะรู้สึกว่า พอเราใช้คำพูดแบบเนี้ย เด็กเขาจะรู้สึกว่าเราไม่อยากพูดเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องต้องห้าม เป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องที่บัดสี เป็นเรื่องที่พ่อแม่ไม่สบายใจที่จะพูด ซึ่งอันนี้มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถคุยเรื่องนี้กับพ่อแม่ได้ ซึ่งอันนี้มันน่าเสียดายใช่ไหม อืม อีกอันนึงก็คือ เอ่อ เด็กๆไม่ควรถามเรื่องนี้ หรือไม่สมควรที่จะรู้อะไรแบบนี้ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องเพศเนี่ยมันสอนได้ตามวัยใช่ไหมครับ อืม เอ่อ เพราะฉะนั้น ตอบคำถาม เรื่องนี้ก็คงตอบได้ประมาณนี้แหละครับ สามารถบอกเขาได้เลย บอกเป็นวิทยาศาสตร์ บอกเขาด้วย ความตรงไปตรงมานี่แหละ ใช้คำอะไรก็ได้ที่พวกคุณที่พวกคุณใช้อยู่ อืม บ้านคุณใช้อะไร บ้านคุณใช้จูก็ใช้จูไป อืม นั่นแหละ ก็บอกพ่อแม่รักกัน ก็บอกเขาแค่นี้ พ่อแม่รักกัน พ่อแม่อยากมีลูก พ่อแม่พร้อมแล้วที่จะมีลูก เออ พ่อแม่รักกัน อวัยวะของพ่อเข้าไปในตัวแม่เพื่อนำอสุจิไปผสมกับไข่ อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ไปเลยครับ นะฮะ ผมก็ขอแนะนำไว้แบบนี้นะฮะ อืม โอเคนะ เข้าใจแล้วใช่ไหม อืม หลักการก็คือให้เขารู้ ให้เขารู้ขั้นตอนที่เขาสงสัย และเป้าหมายที่สำคัญกว่านั้นคือให้เขารู้ว่าถ้าเขาสงสัยอะไรเรื่องแบบเนี้ย มาคุยกับพ่อแม่ มาคุยกับพ่อแม่ได้เสมอ เป็นวัยรุ่นก็มาคุยได้เสมอ ผมเล่าให้ฟังอย่างพ่อผมเนี่ย ตอนนั้นผมอายุ สิบสาม สิบสี่นะ ผมแยกตัวมาเรียนที่อุดร ตอนนั้นเพราะว่าพ่อเนี่ยเขาเป็นข้าราชการ เขาย้ายบ้านบ่อย พอเข้ามัธยม เอ่อ เขาไม่อยากให้ผมย้ายที่เรียนบ่อยใช่ เขาก็เลยเอาผมมาอยู่ที่อุดรอยู่คนเดียว กับ กับ กับคุณยายแล้วก็คุณป้า เดือนหนึ่งก็จะมาครั้งหนึ่ง มันมีวันหนึ่งที่พ่อมานะ ผมอยู่มหนึ่งมสองนี่แหละ เดินเล่นกันอยู่สวนสาธารณะ ก็เดินไป เดินข้างกันไปแม่อยู่ข้างหลัง <laughs> สงสัย คุยกันละ เดี๋ยวฉันจัดการเองไง พ่อกับลูกชาย มันต้องเป็นอย่างนั้น ใช่ไหม พ่อกับลูกชายมันคุยง่ายนะ เออ อยู่ดีๆพ่อก็ถาม เอ็งรู้จัก masturbation ไหม masturbation แกใช้คำนี้เลยนะ <laughs> แกใช้คำนี้เลย เออ นะ แกใช้คำนี้เลย เออ ผมว่าแกอาจจะเขินๆนิดนึง ถ้าแกจะมาใช้คำว่าสำเร็จคำความใคร่ <laughs> อะไรเงี้ย ด้วยตัวเอง อะไรเงี้ยนะ มันอาจจะ อืม สามสิบปีแล้วอ่ะ สามสิบปีละ พ่อผมก็ล้ำเหมือนกันนะ ตอนนั้นนะ ผมก็นึกย้อนกลับไป เออ เฮ้ย มันเป็นวันที่ผมจำได้ว่าพ่อถาม ผมก็ยิ้มยิ้มพยักหน้า รู้ รู้จัก เออ แค่นั้นเอง พ่อก็พูดแค่นั้น เขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้บอกผมนะ สงสัยอะไรมาถาม แต่ผมเป็น ผมก็ไม่ได้เป็นเด็กเกเร แล้วก็ แต่ว่า สมัยก่อนเนี่ย เรื่องสื่อเรื่องอะไรมันน้อยกว่าสมัยนี้มากครับ คุณก็ดู ถามตัวเองก็ได้ คุณรู้เรื่องแบบนี้ตอนอายุเท่าไหร่ มันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้นะ สมัยนี้ก็ สิบขวบ สิบเอ็ดขวบเนี่ย ถ้าเขามีโอกาสได้เล่นโทรศัพท์ ได้ ยุ่งเกี่ยวกับพวก โซเชียลเน็ตเวิร์ก พวกออนไลน์ พวกอะไรเงี้ยนะ ผมว่าสื่อพวกนี้เข้า เข้าถึงได้เร็วกว่ายุคที่แล้วมาก อืม สมัยก่อนไม่มีอะไรมากไง มันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยเกิดเรื่อง อืม สมัยนี้พวกคุณต้องจับตาดูอ่ะ มันต้องสอนกัน เออ ต้องจับตาดู เรื่องสอนวิธีสอนก็คือ สอนก่อนที่เขาจะเข้าเป็นวัยรุ่น ซึ่งตอนนั้นมันจะสอนยากขึ้น ใช่ไหม เราสอนก่อนเขาเป็นวัยรุ่นก็จะยอมให้เราสอน เก้าขวบ เจ็ดแปดขวบ เก้าขวบเนี่ย อยากสอนอะไรรีบสอนตอนนี้ เพราะว่า พอเขาเข้าสู่วัยรุ่นเขาจะไม่ชอบให้เราสอนหรอก อืม เพราะฉะนั้น ปูพื้นไว้ตรงนี้ครับ ปูพื้นไว้ตรงนี้ให้เขารู้ว่า เออ เรื่องนี้คุยกับพ่อแม่ได้ ไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังกันทั้งสิ้น แบบของซาเทีย คุณสามารถสื่อสารกันในครอบครัวด้วยความจริงใจและตรงไปตรงมา อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมันกระชับนะฮะ มันกระชับกันเชื่อมต่อกัน ถ้าใครไม่เคลียร์ถามถามเพิ่มได้นะฮะ อันนี้ ก็ ผ่านการพูดคุยกับภรรยามาแล้ว อันนี้ผมผมผมคุยกับเขามาก่อนว่าเออเราคุยยังไงดี ภรรยาเขาก็ให้แง่คิดแบบนี้ก็ขอให้มันเป็นเรื่องที่สบายๆ เป็นเรื่องที่เอ่อเกิดขึ้นได้ อย่างเช่น ใครๆเขาก็ดูกันอย่างสมมติไปจับได้ว่าลูกดูหนังโป๊อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกเขาว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกประหลาดอะไร ใครๆก็ดูกันนะ แต่ว่าลูกดูแล้วรู้สึกยังไง บอกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยลูก ลูก ไปรับสิ่งนี้มาจากที่ไหนบอกให้ฟังหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยลูกมีความสงสัยอะไรไหม เออไม่เป็นไรใครๆก็ดูกันแต่ว่า ถ้าลูกจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีกาลเทศะมีอะไรเออพอเราเปิดใจมันคุยง่ายขึ้นนะครับพอเราเปิดใจเราไม่กระมิดกระเมียนกับมันเราคุยง่ายขึ้นมองมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ มองเป็นเรื่องธรรมชาติ